สวัสดีครับ พบกับ Lonely Style by Naai Cheuay ทริปนี้จะไปเที่ยวเชียงดาวเมืองคอง 3 วัน 2 คืนกันนะครับ เริ่มเดินทางจากเชียงใหม่สู่เชียงดาว ร้านแรกที่เราแวะกันคือร้าน Ponto Coffee ร้านนี้จะอยู่ปากทางเข้าดอยหลวงเชียงดาว บรรยากาศในร้านจะมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาว ร้านนี้มีทั้งบริการเบเกอรี่ อาหาร และเครื่องดื่ม ในส่วนกาแฟนั้นจะใช้เป็นกาแฟออร์แกนิกที่นำมาชง จากนั้นไปแวะร้านข้าวขาหมูเชียงดาว เป็นขาหมูสูตรโบราณเปิดมายาวนานกว่า 60 ปี เป็นสูตรของอากง เผาและตุ๋นด้วยเตาถ่าน จากนั้นได้มาเช็คอินที่ต้นข้าวหอมบ้านอ้อมดาว ที่พักสไตล์ยูนิค ท่ามกลางหุบเขาเชียงดาว ห้อมล้อมไปด้วยทุ่งนา สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำที่ใกล้ที่พักต้นข้าวหอมบ้านอ้อมดาว จะมีถ้ำหลวงเชียงดาว และโป่งน้ำร้อนยางปูโต๊ะ สำหรับครั้งนี้ได้มาแวะโป่งน้ำร้อนยางปูโต๊ะ ซึ่งมีทั้งแบบบ่อส่วนตัวและแบบบ่อรวม ถ้าเป็นแบบบ่อส่วนตัวนั้นจะต้องจองล่วงหน้ามาก่อน กลับมาจากโป่งน้ำร้อนยางปูโต๊ะแล้ว ก็มาถึงอาหารเย็นที่ได้จองไว้ เป็นอาหารสไตล์เหนือ แต่ถ้าใครที่อยากกินหมูกระทะ ทางที่พักก็มีบริการให้เหมือนกัน บรรยากาศในยามเช้าของที่พักถูกปกคลุมไปด้วยหมอก อุณหภูมิโดยประมาณ 14 องศา เราจะเห็นหมอกปกคลุมแบบนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม สำหรับอาหารเช้าของที่พักนั้นจะเป็นเซตข้าวต้มแล้วก็กาแฟ เช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้ว จากนั้นเดินทางสู่เมืองคอง ดินแดนชนบทของเมืองเชียงใหม่ แล้วก็มาถึงเมืองคอง ร้านแรกที่อยากแนะนำให้ลองชิมคือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจนุช สำหรับที่พักเมืองคองครั้งนี้ บ้านสวนแรมเดือน ที่พักเงียบสงบ ร่มรื่นและบรรยากาศเป็นส่วนตัว สำหรับบ้านที่พักนั้นจะเป็นบ้านไม้ มีระเบียงด้านหน้า ไว้มานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศ หลังจากเช็คอินที่พักเรียบร้อยแล้ว ก็มาเดินชมบรรยากาศสะพานมิตรภาพแม่น้ำคอง ซึ่งมีร้านกาแฟที่น่าสนใจอยู่หลายร้าน ติดริมแม่น้ำคอง มาถึงกิจกรรมที่เป็น signature เลยของเมืองคองที่มาแล้วห้ามพลาด นั่นก็คือการล่องแพไม้ไผ่ในแม่น้ำคอง ระยะเวลาในการล่องแพไม้ไผ่นั้นจะใช้ระยะเวลาในการล่องโดยประมาณ 45 นาที เราจะได้เห็นบรรยากาศริมแม่น้ำคอง และเห็นวิถีชาวบ้านของเมืองคอง ชาวบ้านเมืองคองส่วนใหญ่ทำนาแล้วก็เลี้ยงควายเป็นส่วนใหญ่ สำหรับใครที่สนใจอยากถ่ายรูปกับน้องควาย หรืออาบน้ำให้น้องควาย ก็สามารถทำกิจกรรมนี้ได้ที่บ้านสวนแรมเดือนได้เลย สำหรับตอนเย็นในเมืองคองนั้นจะมีถนนคนเดินบริเวณสะพานมิตรภาพแม่น้ำคอง เราจะได้เห็นชาวบ้านนำของมาขาย และได้เห็นวิวบรรยากาศยามเย็นริมแม่น้ำคอง ตอนเช้ามืดเวลาประมาณตี 5:30จะมีรถมารับเพื่อที่จะไปชมทะเลหมอกที่เด่นทีวี ใช้เวลาในการเดินทางไปเด่นทีวีประมาณ 40 นาที เมื่อไปถึงเด่นทีวีแล้วก็ตั้งตารอชมพระอาทิตย์ของวันใหม่ขึ้น เมื่อได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ได้เดินทางลงกลับมายังที่พัก ขากลับได้เห็นทางที่ขึ้นไปเด่นทีวีจะเป็นดินลูกรัง ในตอนเช้ามืดที่เราขึ้นไปจะไม่เห็นอะไรเลย ระหว่างที่กลับลงมา เราจะได้เห็นบรรยากาศในยามเช้า ซึ่งยังคงมีหมอกปกคลุมไปทั่ว อากาศค่อนข้างหนาว ที่บ้านสวนแรมเดือนยังมีอีกหนึ่งกิจกรรม ในครั้งที่ไปเป็นฤดูกาลเก็บส้ม สามารถที่จะถ่ายรูปกับไร่ส้ม และสามารถเก็บส้มได้เอง นำมาชั่งเพื่อซื้อกลับบ้าน ก่อนกลับได้แวะร้านฮักเมืองคอง อยู่ติดริมแม่น้ำคอง ที่นี่มีทั้งเครื่องดื่มและอาหาร สุดท้ายอีกหนึ่งจุดที่ควรแวะคือบ้านระเบียงดาว สำหรับใครที่ไม่ได้พักก็สามารถใช้บริการเครื่องดื่มและอาหารได้ และชมวิวบรรยากาศเชิงเขาดอยหลวงเชียงดาว สรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้ทั้งหมด 3 วัน 2 คืนโดยประมาณ 3,840 บาท เฉพาะที่พักอาหารและกิจกรรมที่ทำ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ